การอยู่บนโลกใบนี้อย่างมีความสุขเนี่ยโยมต้องมีความอดทนมากเลย ต้องใช้ความอดทนเป็นพื้น นะมีการให้อภัยเป็นพื้นคำว่าขอโทษคำว่าขอบคุณเนี่ยโยมต้องใช้บ่อยๆมากเลยเพื่อลดอัตตาตัวเองด้วย ต้องเห็นโทษของตัวเองเห็นความดีของผู้อื่นเวลามองผู้อื่นเนี่ยให้มองในเรื่องของความดีของคน เน้นให้มากเออเวลามองของตัวเองนี้ก็จะกลับกัน มองตัวเองนี้ดีหมดเลย หาโทษมิได้ เหมือนเวลาโยมใคร่ครวญเวลาโยมเครียดใครแล้วเวลาโยมใคร่ครวญ มันใคร่ครวญตัวเองดีหมดเลยนะเราก็คงต้องมามองว่าเออมันมันมันไม่แปลกเหรอ นะ ตัวเรามันก็น่าจะมีเรื่องไม่ดีมั้งเนาะแต่ตัวเราเองไม่ค่อยคิดเรื่องไม่ดีของเราเลย มันคิดไม่ค่อยออกอะ ใช่ไหมอ่า ดังนั้นการเห็นโทษโดยความเป็นโทษนี่สำคัญ จริงไหมอ่า นั้นถ้าเห็นโทษโดยความเป็นโทษปุ๊บเนี่ยอ๋อรู้ว่าเออเรามีเรื่องไม่ดีอันนี้อันนี้ เยอะก็ ต้องรู้จักเห็นโทษจริงๆพระเจ้าก็ต้องการให้เห็นแค่นั้นเอง เพื่อเห็นแล้วจะได้รู้ว่าอ๋อมันมียังมีข้อผิดนะยังมีข้อต้องแก้ไขอย่างนี้ เราจะได้แก้ไขได้ถูก